อยากสร้างรายได้ที่มั่นคง หรืออยากทำเงินได้มั่นคงนะจากการวาดรูปหรือว่าจากการที่ทำผลงานศิลปะทำงานออกแบบทำงาน handmade นะคะ อย่างแรกเลยคุณจะต้องมีสิ่งนี้นั่นคือคุณต้องโปรโมทผลงานตัวเองบ่อยๆ หรือการโพสต์ผลงานหรือการทำผลงานออกมาโชว์หรือทำผลงานออกมาให้คนอื่นได้เห็นเนี่ยบ่อยๆนั่นเอง หลายคนพลาดเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราโพสต์แบบว่าโพสต์รูปรูปเดียวแล้วก็หายไปเป็นปีหายไปเป็นเดือนแบบเนี้ย คนอื่นเขาก็ไม่รู้ค่ะว่าคุณเจ๋งจริงไหมคุณเชี่ยวชาญ คุณทำตรงนี้จริงไหมคุณมีตัวตนอยู่จริงๆไหมในการที่จะแบบว่ารับทำงานศิลปะหรือรับออกแบบต่างๆ ดังนั้นคุณจะต้องเป็นผู้ที่โปรโมทงานของตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามในแพลตฟอร์มที่มันฟรี ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram ต่างๆ คุณก็จะต้องโปรโมทผลงานตัวเองเสมอ แล้วสร้างสรรค์ผลงานที่ดีมีคุณภาพออกมาเสมอๆ แล้วโพสต์ลงในช่องทางโซเชียลมีเดียที่มันแพลตฟอร์มที่มันฟรี แล้วก็ทำการที่จะแบบว่าทำให้เขาเชื่อถือได้ ด้วยผลงานที่มีคุณภาพของคุณเอง วันนี้ ขยันแล้วก็ตั้งใจสร้างผลงานที่มีคุณภาพ ผลงานที่แบบดีๆออกมาเพื่อที่จะให้คนอื่นเขาได้รู้ว่าคุณเจ๋งจริง คุณคือตัวจริงในสายนี้ คุณคือแบบตัวแม่ตัวพ่อในสายนี้ แล้วอย่าลืมที่จะแบบว่าโปรโมตตัวเอง เพราะถ้าคุณไม่โปรโมทไม่ว่าจะเป็นการโพสต์งาน หรือเป็นการอัดวิดีโอ หรือการทำคลิปออกมาเพื่อโปรโมทผลงานของคุณ คนอื่นเขาก็ ไม่มีวันรู้จักคุณ หรือไม่มีวันที่จะได้เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นตัวจริงในสายอาชีพทางด้านศิลปะเหล่านั้นหรือเปล่านะคะ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ครูปาล์มเนี่ยมีเงินหรือว่ารายได้ที่มั่นคงมากๆ แล้วมันมั่งคั่งเลย คือมันไหลเข้าทวีคูณจากตรงนี้นะคะ เพราะว่าครูปาล์มทำสม่ำเสมอ ทำผลงานต่อเนื่อง แล้วก็ขยันโปรโมท ก็คือบอกให้คนอื่นได้รู้ว่า เฮ้ยเนี่ย เราแบบตรงนี้นะ เราเอาจริงนะ เราแบบชำนาญ เราเชี่ยวชาญในตรงนี้มาก แล้วทำให้คนอื่นเห็น ไม่ใช่พูดแต่ปาก ไม่ใช่แบบมา ไม่ใช่มาแบบว่าโพสต์โม้โม้นู่นนั่นนี่ แต่เราจะต้องทำให้คนอื่นได้เห็นว่า เราคือตัวจริง คุณคือตัวจริงในสายอาชีพด้านศิลปะ ครูปาล์มขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ที่อยากจะสร้างรายได้จากการวาดรูปหรือว่าออกแบบหรือในสายศิลปะต่างๆนะคะ ใครที่ดูใน YouTube ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับความรู้ดีๆก่อนใครนะคะ ส่วนถ้าใครที่ดูในเพจ Facebook ก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะคะ กดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปความรู้ดีๆจากครูปาล์มนะคะ ครูปาล์ม Digital Art สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ